เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ การเลือกทานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือที่เรารู้จักกันในกลุ่มข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ย แบบไหนถึงจะทำให้การลดไขมัน การลดน้ำหนักของเราเป็นไปได้ด้วยดี วิธีการเลือกง่ายๆนะครับ อันที่1นะครับเลือกชนิดของคาร์โบไฮเดรตก่อน ชนิดของคาร์โบไฮเดรตที่แนะนำให้เราเลือกครับควรจะเป็น complex คาร์โบไฮเดรตหรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้าวที่มีเส้นใยอาหารสูงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็น ข้าวขัดสีนะครับ เพราะว่าจะทำให้มีเส้นใยน้อยนะครับ อันที่2นะครับยกตัวอย่างเช่น กลุ่มพวกโฮลวีตครับขนมปังโฮลวีตเส้นพาสต้าโฮลวีตหรือแม้แต่อาหารที่ทำมาจากโฮลวีตนะครับ จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้ คาร์โบไฮเดรตที่เป็นลักษณะของเชิงซ้อนมากขึ้น คุณสมบัติของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็คือเขาจะสามารถช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆได้รับปริมาณน้ำตาลจากการย่อยสลายคาร์โบไฮเดรตแบบช้าๆครับ จะทำให้เราอิ่มนาน จะทำให้ขบวนการเผาผลาญไขมันของเราเกิดได้ง่าย แล้วก็ได้เร็วครับ อยากเชิญชวนนะครับ หันมาดื่มมาทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกัน เป็นประจำนะครับ จะทำให้เราลดไขมันและลดน้ำหนักได้ง่ายครับ สวัสดีครับ